夜の街迷いしけカレーの乱歩。どこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにおいで。
ก็ขอกราบสวัสดีชาว Garena Free Fire กันทุกๆคนกันด้วยนะครับ ใกล้จะถึง สี่ร้อยสี่สิบ ซับแล้วนะทุกคน นี่นะ สิทธิ์ขั้นสูงจำนวน สอง รางวัล ใครจะได้เอ่ย นี่นะ ใกล้จะถึง สี่ร้อยสี่สิบ คนติดตามแล้วนะ stream วันนี้แจกเพชรด้วยนะทุกคน นี่นะ นี่นะ ใกล้จะถึง สี่ร้อยสี่สิบ ซับแล้ว ใครจะได้เอ่ย เดี๋ยวถ้าถึง สี่ร้อยสี่สิบ ซับแล้วเดี๋ยวผม stream นะ เดี๋ยวผม stream stream แจกทุกคนเลย นี่นะ ใกล้จะถึง สี่ร้อยสี่สิบ ซับแล้ว ถ้าถึง สี่ร้อยสี่สิบ ซับ เดี๋ยวผมแจก นี่นะ ใครอยากได้ ใครอยากได้ก็ติดตามนะ ถ้ามีสิทธิ์ขั้นสูงมาใหม่ ผมก็แจก นี่นะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ใกล้จะถึง สี่ร้อยสี่สิบ ซับแล้ว บ๊ายบาย ติดตามด้วยเด้อ